ขุมทรัพย์พญานาคเด้อปู่
ป่าอ้น Channel ครับ
ครับอ่ะ
โอ้เชิญแฟนเพจช่วยทุกๆช่องที่ได้ติดตามมามันมีข่าวการเคลื่อนไหวของปู่ที่ว่ามันบิดเพี้ยนไปมาก เกี่ยวเกี่ยวกับบุคคลคนหนึ่งซึ่งอยู่ในโลกโซเชียลเนี่ยแต่ไม่มีช่องเป็นของตัวเอง ตรงนี้ก็ขอเตือน เพราะปู่ทำหวยแต่ละงวดปู่จะท้าทายก็เหมือนกับงวดเนี้ย เข้าอีก แต่สองตัวเนี่ยคือไม่พลาด ก็ขอขอบคุณสื่อทุกช่องที่มาวันนี้มาถ่ายทำแม่ตะเคียน
มันย้อนเสียง
ปู่ก็มาเมื่อคืนก็ไปที่วัดขยงแล้วก็ไปที่ผานางคอยรู้จัก
โอ้ผานางคอย
ท่านไปจะขยับอีกนิดนึงไหมมันมืดอ่ะ
มืดมาปู่
อ้าวได้ได้ขยับเยอะโดย
หาที่สว่างใช่ไหม
ครับผม
เฉพาะสองคนเรา
ครับ
อ่า
เน็ตนี้อยู่
คนหน้าใหม่ๆก็
รุ่นนี้อยู่ปะ
เหมือนเป็นญาติพี่น้องกันนะ
ครับผม
เพราะในสัญญาชาติที่แล้วเรามาเจอกันเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเรื่องอะไรแบบนี้ ถ้าถึงเวลาและบุญบารมีมันก็มาเจอกัน ก็ทุกคนก็รู้สึกว่าจะมีของดีอยู่ในตัวกัน
ครับ
ก็เก็บรักษาไว้ให้ดี ส่วนวันพรุ่งนี้ก็มีหลายพระองค์ที่ว่าก็ทราบทางสายยาน ขอบารมีทุกบารมี จงปกป้องคุ้มครองให้ช่องสื่อต่างๆของท่าน
ครับ
จงประสบแต่ชื่อเสียงเกียรติยศ ในสิ่งที่ทำและขอฝากคำอวยพรไปถึงญาติพี่น้องครอบครัวทุกท่าน ขอให้รวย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 ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ
ครับ
ของไทยโชคดีที่ได้ พิธาพุทธ พุทธาภิเษกแน่นดี ไปได้มายังไง
ของหลวงพ่อ พ่อเมียน
พ่อเมียน
อืม
พ่อเมียนนะครับ กัลยาโน
หลวงพ่อเมียน
เป็น หลวงพ่อ เขมิ้น เขมิ้น
แล้วขอโทษคืนนี้พักกันที่ไหน
ยังไม่รู้เลยปู่เดี๋ยวดู
พักใกล้ๆนี่ค่ะปู่
ใกล้ๆก็ได้ปู่
จะมีรีสอร์ทใกล้ๆอยู่ค่ะ ใกล้ๆค่ะ
รีสอร์ท
ค่ะไม่ไกลค่ะ
นอนวัดดีกว่า
ไม่เป็นไรค่ะปู่เพราะว่าเด็ก
กลัวผีครับปู่
หลบพี่
กลัวผี
จัดที่นอนไว้เรียบร้อย
อืม
นอนบนโบสถ์
กลัวผี อุ้ย
เป็นไร
กลัวผีครับ
หรอ อยากเจอจริงว่ะ
ฮะ ปู่ปู่
เดี๋ยวพาไปพิสูจน์คืนนี้
ปู่อยากเจอแล้วผมไม่อยากเจอนะ
ปู่อยากเจอ
มีจริงๆ
เอา
อืม
งั้นก็ยิ่งไม่ไปแล้ว
เห็นแล้ว
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะท่านน่ะปู่คุกคีกับวงการผีมาจริงแล้วน่ะเขาเป็นดวงวิญญาณที่เรียกว่าน่าสงสาร ถ้าปู่ไม่ไปทำหวยผี ตรงนั้นเขาก็ไม่มีกิน พอปู่ไปทำหวยผี
โอ้
อันนี้ไม่ใช่อุจริในการพูดปู่ก็บอกว่า พวกเราน่ะมันมีจำนวนในประเทศไทยเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านล้าน กองสลากเขาล็อกเลขหวยอะไร พวกท่านก็ไปเงี่ยหูฟังและส่งต่อกันมาถ้าตรงไหนที่มีสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และสัมภเวสีเข้ามาได้ข้าพเจ้าฤาษีแสงธรรมธรรมชาติขออำนาจและบารมีช่วยเปิดทางให้เขาได้นำข่าวสารมาถ่ายทอด ดวงวิญญาณผีที่ฤาษีได้ขอตรงนี้และขอเยินดวงวิญญาณทุกดวงวิญญาณ มากินกันตรงเนี้ยเอ๊ะเขาก็ชอบ
อืม
เพราะช่วงสิบปีให้มาเนี่ยเพิ่งมาละแล้วก็เพิ่งมาทำหวยหวยเทพ ที่วัดขยอง
อืม
เมื่อคืนก็ไปนอนแล้วไปสื่อกันมา แล้วไปที่ถ้ำผานางคอย เรียกว่าจะทำที่นั่นเมื่อคืน ท่านก็บอกว่าสิ่งที่ว่าฤาษีกับคนนั้นพูดกันเรื่องหัวหมูไม่มีใครได้ยินนะ เขาถ่ายทอดออกมาถูกเลย
อืม
ไม่ต้องมาขอเรา ที่นั่นน่ะเข้าอีกเต็มๆนะ
อืม ที่เนินสี่ร้อยใช่ไหมครับปู่
ที่วัดขยอง
อ๋อที่วัดขยอง
อืม ปู่ไปเอาแล้ว
ใช่ เอาพรุ่งนี้
เอาปู่โอ้
พรุ่งนี้จะมีการบวงสรวงด้วยดวงวิญญาณทั้งห้าดวง พวกก็ให้หลวงพ่อเขาจดชื่อไว้ให้อยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเปิด
อืม อ๋อ
รับรอง ข่าวสารทุกช่องดังแน่นอน แต่นี่พูดเรื่องจริงนะหน้าปู่มันไม่หนาเหมือนคอนกรีตด้วยแผ่นดินที่เดินกันหรอก
ครับ
ปู่ก็อายปู่เหมือนกัน นะแต่เมื่อท่านให้มันก็เข้า ทุกที่ ในประเทศไทยเขาก็ต้องการให้หวยเขาถูก แต่ที่ปู่ทำปู่ไม่ได้ไปแข่งกับเขา ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่ามีจริงๆโปรดช่วยแสดงด้วยอิทธิฤทธิ์และบุญญาฤทธิ์ ญาติโยมบางคนก็เป็นหนี้เป็นสินเขาก็พึ่งตัวนี้น้อยหน่อยมากหน่อย ก็ยังแบ่งปันภาระตรงเนี้ย ก็เลยกล่าวเขาว่าไม่ได้ ให้มัวเมาในการเล่นมันจะมี จำกัดเวลาคือแค่เจ็ดงวด หลังจากเจ็ดงวดแล้วปู่ต้องมาทำที่อื่นล่ะแล้วคอยย้อนกลับมา ทำถามว่าวัดสระทองมีตัวตนไหมแม่ตะเคียนมี
อ๋อ
แต่ตรงนี้ไม่ขอพูดเผยเดี๋ยวมันจะไปกระทบกระทั่งเขา ก็ให้เขาสำนึกสำเนียกเองว่าตอนปู่อยู่มันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้คุยกันแล้ว แต่พอปู่ไปแล้วจะมาเสียดาย มันก็ต้องมีการให้โอกาสซึ่งกันและกัน ก็ขอขอบคุณสื่อทุกสื่อที่ได้เผยแพร่ในการทอดพระป่าสามัคคีของปู่ ขอบคุณมากทุกทุกช่อง
ครับ ปูเดี๋ยวดูฝาเครื่องดื่มปูสิเปิดเมื่อกี้เนี่ย
ไหน
ปูยังไม่ให้เลยดูฝาเครื่องดื่มปู
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี นะคะ
จ้ะ
ฝาไหน
ฝาที่ปูเปิดเมื่อกี้เนี่ยแนวทางเผื่อ
ตอนนี้เรา
เนี่ย
เออแล้วปูเปิดเมื่อกี้เนี่ยปูดูมันเลข
เอาเอาเด็กฝาไปก่อนใช่ไหม
ไปลากฝาไปก่อน
เห็นไหม
มันเล่นนะ
ตรง ศูนย์
เอาเด็ก
ศูนย์สามศูนย์
ศูนย์สามศูนย์ป่ะปู
ๆไม่ใช่
ศูนย์สามศูนย์
ใช่ไหมตรงข้างอ่ะ
ดูดูดี
ศูนย์สามศูนย์
ดูดี
ๆดูดี
ใช่ไหม
ขอขออนุญาตนะคะ
ศูนย์สาม
อ่าเชิญเชิญ
ไอเชิญจับ
ดูดี
ศูนย์สามศูนย์ค่ะศูนย์สาม
แนวทางฮานอยลาว
ศูนย์สามศูนย์อ่ะ
ศูนย์สามศูนย์
เอาตัวนี้ไปก่อนเนาะ
ครับตัวนี้ไปก่อนเพราะว่าปูก็จะ
ปู่วันนี้จะทำพิธีอะไรนะครับ
อ๋อ
พรุ่งนี้เออ
มาหาองค์แม่
วันนี้เหรอครับ มาขอขอก่อนนะครับ
ไม่ขอขอพรุ่งนี้
ไม่ขอขอพรุ่งนี้
อ๋อขอพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ทีเดียว
วันนี้จะอัญเชิญขึ้นมาเฉยๆเหรอครับ
คนเดียว
ยัง
เชิญแล้วพรุ่งนี้มีการขอ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะมีการขอที่นี่แล้วก็ที่เรือล่ม
ศูนย์สามศูนย์
แต่ใจปู่
ศูนย์สามศูนย์
อยู่ที่นู่นหมด
ครับ
อ๋ออยู่ที่เรือล่มใช่ไหมคะปู่
ศูนย์สาม
แต่ตรงเนี้ย ถ้าตรงกันในทุ่มได้เลย
ค่ะ
จะเพี้ยนตัวกลางมากกว่า
อืมศูนย์สาม
นี่ยังไม่ได้ทำนะ
ครับ
ค่ะ
ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามเพี้ยนสี่ห้าไม่เพี้ยน มันก็จะเหลืออยู่สี่ตัว
ครับ
แต่ปูยังไม่ได้ไหมที่ปูไปเอาเมื่อวานเนี่ย
ยังไม่ได้เอาใช่ไหมคะปู่
ก็ยังไม่เผย
อ๋อยังไม่เผยอ๋อยังไม่มี
ได้มาหลายวันแล้ว
ค่ะ
รอ
อ๋อ
ได้มาแล้วแต่ยังไม่เผย
ติดตาม
เราติดตามพรุ่งนี้นะคะ
ตัวเลขปู่
ใช่
มันจะเหมือนกันนะปูเนาะอ๋อ
ตัวลอตเตอรี่ปู่เหมาแทบหมดแล้ว
ตัวไหนปู่
ตัวไหนเนาะปู่
ยังได้แล้ว
อะ
ยังยังไม่รู้
กูยังไม่เผย
ตัวไหนได้
ยังไม่เผย
ทรีซิก
ทีซิก
เออที่ซิกว่าที่
ทีซิก
เขียนไปยังครับ
สามหก
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
เอาไหมครับครูเอาเอาไหมครู
อะไรนะคะสามหกค่ะ
อะไรนะ
สามหก
ทีซิก
ที่ซิก
สี่
ทีซิก
เออ
สามหก
สามหก
สามหกครับทีซิกสามหกเอาไว้ก่อนนะ
บอกนะคะทีเด็ด
ภาษาฝรั่งนะครับภาษาฝรั่งครับ
ทีซิกปูบอกทีซิก
ทีซิก
สี่ซิกนะครับ
ปูเมาไว้หมด
สามหก
สามหก
แล้วนะคะ เลขตัวเลขนะคะ ที
ทีซิกทีซิกซิก
ซิกนะคะ
แล้วพรุ่งนี้ปู่สั่งให้เขาเอามาอีกเนี่ยเลขที่บอกเนี่ย
ทีซิก
ครับ
ที่เขาจะมาขายที่เนี่ย
อ๋อ
ปู่ก็เหมาอีกไหมนะ
ค่ะ
สามหกปูบอกไว้ขอให้สามหกก่อนล่วงหน้านะครับ
ไม่มีการต่อรองราคาซื้อเขาเรียกมาเท่าไหร่ปู่ก็ให้หมด
แสดงว่าปู่จัดเต็มแล้ว
จ้ะ
เดี๋ยวที่ไปที่มา
ก็ไม่เคยเสียนะ
เออ
ครับ
อืม ปูเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะตรงนี้เป็นยังไงบ้างปูสถานที่
ตรงนี้สถานที่นี้มันเกี่ยวกับเอ่อ สายมอญกับเขมรมากกว่า
อ๋อ
อย่างที่ว่าเล่าวันนั้นที่เออเขาจะเดินแล้วก็ลงออกตรงนี้ คือจะมีอยู่สองพระองค์
ครับ
อ่าสายเจ้าแม่นาคี กับเจ้านาง
เอาเลยครับ
เจ้าย่าแม่นางตะเคียน จะมีอยู่สองพระองค์
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน
อ๋อครับครับ
เพราะว่าแม่แม่ตะเคียนเนี่ยถามว่า ก่อนแม่ เจ้าแม่นาคีไหมเพราะตรงนี้มันเป็นวังของท่านนะในประเทศไทยก็คือวังบาดาลของท่านหมด ทุกจุด
วังนาคี
เดี๋ยว พรุ่งนี้อาจจะมีอะไรดี
ครับ
ค่ะ
รอติดตามนะ
ๆก็
รอติดตามเนาะ
รอติดตาม
ได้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 
พระมากี่มามามาฉันที่นี่ด้วยไหมปู่พรุ่งนี้ มีพระไหมพรุ่งนี้
พรุ่งนี้มีมีมี
อืม
ก็นิมนต์ทั้งหมดห้าองค์
ห้าองค์แบบอืม
ก็ หลวงปู่วัดขยงก็มา
อ๋อครับ
อืมของพ่อราม
เพราะว่าหนึ่ง เราต้องเชิญท่าน เพราะสถานที่นั้นท่านเป็นที่ ดูแลรักษาเราก็ต้องให้เกียรติ
จ้ะ
จ้ะ
นะเกี่ยวกับเรื่ององค์เทพอะไร
จ้ะ
อืม
ก็ทำว่าท่านก็ดี
ครับ
ขอบคุณสื่อทุกสื่อดีใจมาก
สาธุสาธุครับปู่ครับสาธุครับปู่ครับ
ทีซิกขอให้เต็มๆนะ
ทีซิก
เต็ม
สี่สิบ
ครับ